เรียกว่าอาโลก จึงเป็นการลำบาก เป็นสภาพที่ยากเกินจำเป็นแก่ตน เป็นอัตตกิลมัฏฐะ อัตตะหมายถึงตน กิลมัฏฐะหมายถึงความลำบาก สภาวะอากาสานัญจายตนะนั้นคือ อัพยากตธรรมของพระโยคาวจร เป็นสภาพจิตของคนที่ติดที่เสพ ตนสิงสู่อยู่กับสภาพนั้น โดยตนยังแยกไม่ออกตนเป็นสิ่งนั้น รู้สึกอย่างนั้น เสพสุขอยู่กับสภาพนั้นจริงๆ โดยตนไม่รู้ตัว ไม่รู้ตนเองหรอก จิตกลายเป็นผู้เสพอยู่เต็มสภาพ เป็นโลกของจิตแท้ๆ ตนดูเหมือนเป็นอากาศธาตุอยู่ในอาโลกนั้น ไม่มีแม้สถานที่อยู่อันกำหนดได้ อากาศธาตุที่โล่งโปร่งมีอยู่เท่าใด ตนก็ดูเหมือนเป็นอากาศธาตุนั้นแหละด้วยตลอดทั่วไปสุดสำนึก แต่ที่จริงตนไม่ใช่อากาศธาตุ ตนนั้นคือธาตุรู้ ตนนั้นคือวิญญาณ ตนคือจิตที่ยังไม่ดับสูญ แต่หลงรูปแห่งอากาศจนลืมตัว หลงว่าตัวเป็นอากาศ ทำตัวเป็นอากาศ ตนชอบ ตนยึดสภาวะว่างๆเปล่าๆนั้นทรงตัวอยู่ จิตเยี่ยงนี้จึงคือจิตที่เป็นโมหคตะที่แท้จริง เผลอตัวหลงตนแท้ๆ ตนไม่ใช่อากาศสักหน่อย แต่ปลอมตัวเป็นชาวอากาศเสียสนิท เพราะตนยังมีความสุข ตนยังโลภสภาวะเช่นนี้อยู่ นี้คืออากาสานัญจายตนะพรหม แท้ๆจิตพรหมนี้คือธาตุรู้หรือวิญญาณที่ตนปล่อยวางโลกสิ้นแล้วไปหลงเพลินสุขอยู่ในแดนอาโลก แดนที่เป็นสภาพไม่มีแม้วัตถุหยาบ ไม่มีแม้อารมณ์สังขารอย่างโลกโลกเขาปรุงกัน และไม่มีแม้อารมณ์โกรธเพียงน้อยนิด แต่เพราะตนไม่รู้อวิชชาว่าอากาศหรือความว่างๆเปล่าๆโล่งๆนั้น มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ชีวิต มันไม่มีความรู้สึก มันไม่มีความรับรู้ มันเป็นรูป เป็นสิ่งที่ถูกรู้ ซึ่งเป็นรูปละเอียดขั้นอรูป มันไม่ใช่นาม หรือตัวรู้ หรือตัวตนที่เป็นสัตว์โลกชนิดหนึ่งสักหน่อย เราต้องแยกรูปแยกนามออกจริงๆ จึงจะพ้นอัพยากตธรรม ตัวรับรู้หรือตัวรับรสนั้น มันต่างตัวต่างตนจากอากาศ แต่มันซ้อนอยู่ในอากาศนั้น สิ่งที่มันรับรู้หรือตัวที่รู้สึกอยู่นั้น มันคือวิญญาณ คือจิต คือธาตุรู้ของเรานั่นเองต่างหากที่ทิ้งโลกต่างๆ ที่ไม่ยึดโลกหยาบใดๆ ปล่อยอย่างสนิท ไม่รับสัมผัสรู้ในโลกิยโลกอันต่างจากอาโลก คือยึดอยู่แต่อาโลกสัญญานั้นเท่านั้น และเราก็ไม่ใช่อากาศธาตุนั้นเลยจริงๆด้วย ที่จริงมันยังมีวิญญาณ ยังมีตัวตน ยังมีตัวรู้ตัวเสพอยู่ในอากาศนั้น มีอายตนะที่มีความเป็นสัตว์ ไม่ใช่อากาศอันเป็นเพียงธาตุแห่งความว่างเปล่า ปริเฉทรูป และเป็นอายตนะสัตว์ที่มีธาตุรู้มีทวารรู้อยู่แท้ๆ และจะไม่รำไรรำเรืองเลย ถ้ามันใช้ธาตุรู้ได้เต็มธาตุรู้ที่เรียกว่าวิญญาณจริงๆ มันจะไม่ใช่รู้เพียงน้อยนิดหรือเลือนเลือนลางๆตนะ โดยหลงความน้อยนิด หลงความเลือนเลือนลางๆนั้นเป็นกำไร อายะเอาด้วย มันจะรู้เต็มที่จนเรียกในภาษาว่าวิญญาณ อันหมายชัดว่าเป็นการรู้ที่รู้มากรู้มายครบธาตุรู้ ซึ่งจะแตกต่างจากภาษาที่ใช้ว่าเนวสัญญานาสัญญา อันความหมายอย่างถูกต้องก็ว่า รู้อย่างไม่ถ้วนสิ้น แต่ที่กำลังกล่าวถึงนี้ เนวสัญญานาสัญญานั้น รู้กว่าวิญญาณัญจายตนะที่หลงผิดอยู่นี้แน่ ดังนั้น วิญญาณัญจายตนะพรหมซึ่งเป็นอรูปพรหมชนิดที่สองนี้ จึงไม่ใช่อายตนะสัตว์ที่แท้จริงนัก เมื่อเทียบกับเนวสัญญานาสัญญายตนะพรหมแล้ว สภาวะเนวสัญญานาสัญญานั้นเป็นอายตนะสัตว์ที่แท้กว่า เพราะเหตุนี้เอง เมื่อพระพุทธองค์จัดลำดับสัตวาส9ชนิดเรียงลำดับเข้าแล้ว เมื่อจะแยกเป็นพวกวิญญาณฐิติกับพวกอายตนะ วิญญาณัญจายตนะพรหมจึงไปอยู่กับหมู่วิญญาณฐิติ เนื่องจากความเป็นสัตว์โลกมากอยู่ ส่วนเนวสัญญานาสัญญายตนะพรหมจึงไปอยู่กับหมู่อายตนะสัตว์แท้ๆ เนื่องจากมีความเป็นสัตว์โลกน้อยนิดตนะจริง แต่กระนั้นทั้งสองพรหมนี้ก็ยังล้วนหลงธาตุรู้เป็นอายะ คือเป็นกำไร เป็นสิ่งได้สิ่งดีอยู่ทั้งสองนั่นเอง จึงได้เรียกว่าสัตว์ที่มีอายตนะอยู่ทั้งสอง ทว่าก็ยังมีอายตนะที่น้อยที่มากที่มีนัยยะต่างกันอยู่ด้วยในดังกล่าวมานี้ อันค่อนข้างจะสับสนย้อนไปแย้งมาอยู่ ต้องจับจุดจับทางที่หมายให้ดีๆ และวิญญาณัญจายตนะพรหมนั้นที่จัดว่ามันก็ยังเป็นธาตุรู้ที่รู้น้อย ก็เพราะมันหนีการรับรู้สมมุติโลกหนีโลกิยะโลกหนีการรับรู้โลกปกติธรรมดาแห่งคนทั่วๆไปเขามาจริงๆ มันยังไม่รับรู้ให้ครบให้เต็มตามสภาพปกติจริงที่คนพึงจะรู้ ไม่ยอมรับรู้กับสมมติสัจจะทั้งหลาย ทว่าหลบออกมาหรือจะเรียกว่าไม่กล้ารับรู้โลกเต็มๆกับเขาก็ตาม โดยทำจิตทำวิญญาณของตนให้หลบมาอยู่ในอรูปภูมิ คือภูมิที่ไม่ยอมรู้โลกปกติ ไม่ยอมรู้สมมติสัจจะอื่นๆใดๆตามปกติธรรมดา กลายเป็นคนกลัวโลก จึงเรียกว่ารู้น้อย ตนะ เพราะหลงว่าการรู้น้อยกว่าธรรมดาปกติโลกนั้นดี นั้นเป็นกำไร อายะ ซึ่งที่ถูกที่สุดแล้วก็ควรจะรู้ให้ชัด รู้อะไรอะไรก็ได้ ทั้งโลกหยาบ โลกิยะโลก โลกละเอียด อาโลก รู้อย่างเข้าใจชัด รู้อย่างสัญญาเวทยิต รู้อย่างไม่หลงผิดจึงจะดีแท้ยิ่งกว่า แต่เพราะยังหลงผิด โมหะดังนี้เอง จึงเรียกว่าอายตนะพรหมประเภทหนึ่งอยู่ คือมีชื่อมีคำเรียกว่าอายตนะผสมอยู่ด้วย ทว่าเมื่อเทียบกับอายตนะพรหมอื่นอีกในเชิงเดียวกัน คือเนวสัญญานาสัญญายตนะเป็นต้น ก็ยังไม่เป็นอายตนะแท้กว่าเขาเท่านั้นเอง หมายความว่ายังไม่มีประโยชน์สูง อายะและไม่ประหยัดสุด ตนะได้อย่างแท้จริงๆ ซึ่งแท้จริงหรือดีจริงเก่งจริงแล้ว คนก็ควรรู้ตามปกติมีทวาร6ทวารก็ควรรู้เป็นธรรมดาธรรมดาให้เต็มครบ เมื่อมีอะไรมาสัมผัสก็ต้องรับรู้เป็นธรรมดาแห่งผู้มีธาตุรู้ ไม่ต้องไปหรี่ ไม่ต้องไปหลบเลี่ยงอะไรนี่ แต่เพราะเหตุสองประการคือ 1. ยังไม่เข้าใจแท้ๆ โมหะ หรือยังไม่รู้อวิชชาว่า ธรรมดาคนนั้นเมื่อมันมีธาตุรู้ อันคือจิตคือวิญญาณนี้ ก็ให้มันรู้เต็มที่เสียเลยสิ จะไปหลบหลบซ่อนซ่อนอดอดกลั้นกลั้นพร่าพร่าพรางพรางธาตุรู้ไว้ให้มันรู้น้อย หรือรู้บ้างไม่รู้บ้างเป็นอรูป หรือเป็นอายตนะสัตว์อยู่ทำไม ถ้าผู้ใดรู้แจ้งเข้าใจเสียอย่างนี้ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปมัวหลงผิด หาทางอุดหูปิดตา หลงหลับตาทำสมาธิหนีโลก ก็จะเพิ่มสติรับรู้ผัสสะ แล้วก็จะตามจิตเข้าไปรู้เวทนาของตน แยกแยะวิจัย วิจารณ์ อาการรสชาติของเวทนาให้ออก และทำเวทนาให้เข้าถึงให้สำเร็จลงเป็นอุเบกขาเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาให้ได้ทุกเมื่อ จนเป็นสมุจเฉทก็เป็นสบาย สปายะสุดทุกทีทุกขณะ ทุกดวงจิตที่มันรับรู้ 2. แม้จะรู้แล้วจะเข้าใจอย่างข้อหนึ่งนั้นแล้วล่ะ ทว่าอินทรีย์พละมันยังไม่อาจหาญชาญกล้าเพียงพอ ที่จะไปรับรู้โลกหยาบๆ โลกเต็มๆที่มีฤทธิ์โลกีหนักๆใหญ่ๆ โดยไม่หวั่นไหว โดยไม่อาจเพิ่มกุศลธรรมให้ตนได้ ความที่ยังไม่เป็นผู้กล้าแข็งเต็มที่จนเรียกได้ว่า พุทธัสสะ โลกธรรมเมหิ จิตตัง ยัสสะนะกัมปติ กล่าวคือ ยังไม่ถึงขั้นเป็นผู้สัมผัสกับโลกธรรมใดๆก็ได้จริง โดยจิตนั้นมั่นคง ไม่มีการหวั่นไหวแต่อย่างใดได้แน่นอนแล้ว หรือถึงแม้จะมีความกระเทือนบ้าง แต่ก็ยังมีสติเพียงพอจะรู้ และมีธรรมวิจัยชัด มีวิริยะแน่วแน่ที่จะพยายามฝึกหัดตัดละ ต่อสู้เพิ่มอินทรีย์เพิ่มพละให้แก่ตนได้ จึงยังเป็นสภาพที่เรียกว่าจำต้องหนีมาเป็นอรูปพรหมอยู่ก่อน ยังเป็นพระโยคาวจรผู้กำลังประพฤติปฏิบัติอยู่ที่ไม่อวดดีไม่ประมาท จึงยังจำต้องเป็นผู้รู้น้อย ตนะนี้แหละ เป็นประโยชน์เป็นกำไร อายะไปพลางๆก่อน ก็ยังนับว่าดีกว่าเหตุประการแรก ดังนั้นหากผู้ใดหลงผิดเลยเถิดไปอีกว่า การยังมีจิตมีวิญญาณรับรู้อยู่แม้จะเป็นขั้นวิญญาณัญจายตนะพรหมขั้นอาโลกแล้วออกปานนี้ คือตัดการรับรู้ลงมาจากโลกหยาบแล้ว ตนรับรู้อยู่แต่กับโลกแห่งตน อัตตา ก็ยังหลงว่ามันก็ยังเป็นทุกข์ โดยเข้าใจว่ายังไม่ได้ชื่อว่าดับสนิทแท้ ก็จะเห็นเลยเถิดต่อไปอีกว่า ถ้าเช่นนั้นก็ควรจะดับความรับรู้ไปเสียเลย อะไรก็ไม่ต้องรู้ อะไรก็ไม่ต้องมี ผู้ยังหลงผิดเช่นนี้ จึงหัดกดจิตดับความรับรู้ลงไปลงไป ไม่ให้มันมีธาตุรับรู้ มนสิการ คือให้จิตมันทำให้ได้ตามที่เราต้องการ ลงไปให้ได้ว่า ไม่มีอะไรเลย แม้อากาศ แม้ธาตุรู้ สะกดจิตดับจิตกันเลย นิดหนึ่งน้อยหนึ่งก็ไม่ให้มีอะไรรู้ สภาวะจิตของผู้ยึดอยู่เช่นนี้เป็นเช่นนี้ก็เรียกว่าอากินจัญญายตนะพรหม เป็นอรูปพรหมชนิดที่3เป็นสภาพเลยเถิดหรือหลงผิดไปจากสภาพความเป็นจริงอันแท้จริงของปกติธรรมดาของคนของโลกโดยเฉพาะหลงผิดออกนอกแนวทางแห่งโลกุตระธรรมของพุทธศาสนา โดยไม่รู้จริงในความเป็นจริงหรือไม่รู้ความปกติธรรมดาแม้ที่สุดในชีวิตของตนว่า มันมีวิญญาณนั้นเป็นธาตุรู้เป็นนามอันหนึ่งอยู่ในโลกจะไปหรี่ไปสะกดหรือจะไปหลบไปดับมันเสียทำไม กับมีกายเป็นสิ่งประกอบเป็นสังขารรูปเป็นรูปแท้ๆที่ทำงานร่วมกันอยู่ในโลกทั้งหลายนี้และมันก็ไม่ใช่ของใครแม้แต่จะยังหลงว่าเป็นของเราก็ไม่ใช่จริงๆแต่มันรับกิเลสเก่งนะ รวมแล้วมันก็เป็นเพียงแท่งนามรูปแท่งหนึ่งในความตั้งอยู่เท่านั้น ถ้าผู้นั้นได้ตัดกิเลสตัณหามาแล้วจริงไม่หลงไม่ติดไม่เสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะไรไม่ติดสุขติดทุกข์ได้จริงมันก็ถึงซึ่งอนัตตสัญญากันจริงๆเพราะเข้าใจแจ้งในอัตตาที่เรียกว่าสมมุติแต่ถ้าผู้ใดยังไม่ตัดกิเลสให้มันจนได้จริงแล้วจะฉวยใช้ทฤษฎีว่ามันไม่ใช่ของใครมันไม่ใช่ตัวตนมันก็จะเป็นตัวอุบาทตัวหนึ่งทีเดียวล่ะ ระวังเถอะสำหรับผู้เรียนธรรมะแบบลัดๆหรือหลงเพียงขบคิดผกผันในสูตรว่าวิญญาณอนัตตาวิญญาณไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแต่ไม่ได้ตัดกิเลสตัณหาอุปทานให้แก่วิญญาณในตน มันก็จะไม่ใช่อนัตตาเลยจริงๆตนเป็นเพียงนักขบคิดได้เพียงความเข้าใจเท่านั้นผู้ใดยึดในชนิดหัดนั่งหลับตาสมาธิโดยกดจิตดับจิตเอาให้เข้ามาอยู่ในสภาพไม่รับรู้อะไรเลยไม่มีอะไรเลยในโลกแม้แต่เหลือเศษธาตุรู้ให้รับรู้อะไรอยู่ก็ไม่มีสงบสนิทดับสนิทจมอยู่กับความไม่มีความรับรู้ที่เขาพากันเรียกว่าอากินจัญญายตนะนี้เป็นสภาพสุขที่สุดหรือยึดว่าเป็นสภาพที่สูงที่สุดดีที่สุดผู้นั้นก็จะฝึกฝนหัดดับหัดทำเยี่ยงนี้อย่างนี้ให้เก่งให้ชำนาญเหมือนอย่างกับอาลารดาบสผู้ที่พระพุทธองค์เคยไปหลงเรียนแบบนี้อยู่ด้วย แล้วอาลารดาบสก็หลงยึดว่านี่แหละคือสภาพธรรมที่สูงสุดคือนิพพานนี่แหละคือผลที่จะได้จะมีเป็นที่สุดสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมซึ่งพระพุทธองค์ก็ได้ไหวทันและมีพระปัญญารู้ว่านี่เป็นเรื่องของความหลงผิดมิจฉาทิฏฐิแน่ๆจึงได้ไม่เห็นตามและไม่ยอมรับด้วย สภาพของอากินจัญญายตนะพรหมที่หมายเอาว่าความไม่มีนิดหนึ่งน้อยหนึ่งก็ไม่มีนี้โดยถ้าเหลือความมีจะเหลือเศษความรับรู้อยู่ในโลกเท่าใดก็จะต้องกดต้องดับให้สนิทจึงจะเรียกว่าอากินจะแท้ๆซึ่งมันก็เป็นสภาพเดียวกันกับอสัญญีสัตว์ที่เป็นความหลงยึดชนิดหนึ่งตามที่เคยพูดถึงมาแล้วเป็นแต่เพียงเรียกกันมากภาษาขึ้นหรือเล่นกับจิตมากันอย่างอิลุกคลุกคลักด้วยอวิชชานั่นเองคนละสมมุติคนละบัญญัติเท่านั้น แต่ที่จริงแล้วมันก็ตกอยู่ในสภาพความดับสิ้นให้ตนไม่รับรู้อะไรให้มากเป็นที่สุดเหมือนเหมือนกันนั่นเอง จึงยังเป็นสัตว์ประเภทที่มีกายอย่างเดียวกัน แต่สัญญาต่างกัน คือรูปธรรมของจิตนั้น มันเข้าสู่สภาพไม่รับรู้อะไรเลย เป็นอันหนึ่งอันเดียวเรื่องหนึ่งเรื่องเดียวกันแล้ว แต่ความกำหนดแห่งความนึกคิดความสมมติที่เป็นวิมานนั้น ยังต่างนึกต่างคะเนไปต่างกันอยู่ บทบาทของนามธรรมยังไม่ยอมหยุด อธิบายชัดๆก็คือ ในความรู้นั้นยังมีความรู้ความเห็นที่ต่างกัน แต่เมื่อเข้าสู่สภาพของความไม่รู้นั้น ก็ต่างเป็นสภาพเดียวกัน เพราะเหตุมีสมมติมากขึ้นมากขึ้น ความต่างของสมมติก็มาก แต่ความจริงนั้นมันย่นย่อเข้าหาเกิดกับดับกันเท่านั้นเอง เมื่อดับแล้วก็คือไม่มีนั่นแหละ ซึ่งจะเป็นสภาพสุดท้ายแห่งกาละอนุปาทิเสสนิพพานของพระอรหันต์เจ้า ก็เมื่อยังไม่ถึงเวลาจะทำกาละแห่งอนุปาทิเสสนิพพาน เราก็จะต้องทำกาละแห่งสอุปาทิเสสนิพพานกันตามที่ยังไม่ถึงกาละสิ คือมีขันธ์ห้า รู้ยิ่งรู้แจ้ง รู้ความจริงตามความเป็นจริงอยู่ แต่กิเลสตัณหาอุปทานนั้นเท่านั้นที่ต้องดับสนิท ต้องรู้